สวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับเบิร์ดครับผมบอกจริงๆครับว่าโทรหาปุ้ยจริงๆครับแล้วก็อยากจะ confirm กับคุณวิทยวัฒน์ด้วยนะครับกับแฟนๆรายการนะครับว่าเบิร์ดจะมีคอนเสิร์ตจริงๆครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไปแบบเบิร์ดเบิร์ดครับคราวนี้เนี่ยเป็นการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแบบเบิร์ดเบิร์ดชื่อคอนเสิร์ตของเราก็คือแบบเบิร์ดเบิร์ดตอนวันของเรายังอยู่ Y O U N G นะครับคือยังเด็กเงี้ย หน้าอย่างเงี้ยกับหน้าที่กำลังดูอยู่เนี่ยนะครับหน้าเด็กๆทั้งนั้นเลยยังอยู่ช่วงหนึ่งของแบบเบิร์ดเราจะมีเด็กมาร่วมแสดงกับเบิร์ดด้วย เด็กคนเนี้ยคุณสมบัติเขาต้องชอบเต้นชอบร้องชอบแสดง จะเป็นเพลงพี่เบิร์ดก็ได้ก็ดี จะเต้นเพลงพี่เบิร์ดก็ได้ก็ดีหรือเพลงคนอื่นก็ได้ก็ดีขอให้รู้ว่าชอบร้องชอบเต้นชอบแสดงชอบให้ทุกคนมีความสุข เพราะฉะนั้นที่อื่นคงจะช่วยไว้ไม่ได้นอกจากดันดาราใครรู้ตัวว่าเด็กใครรู้ตัวว่าอายุหกขวบถึงสิบเอ็ดขวบเราจะหาเบิร์ดตัวเล็กนั่นคือเบิร์ดตัวเด็กของเบิร์ดเองเบิร์ดฝากด้วยนะครับคุณวิทยวัฒน์และปุ้ยฝากด้วยนะครับ